วัดป่าศรีถาวรวัฒนา ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ประกอบพิธีผูกพัทธสีมา วันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2566 เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขาธิการคณะธรรมยุต เมตตาเป็นองค์ประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ นายสุภพิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พลโทสวราชแสงผล แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาส วัดป่าศรีถาวรวัฒนา สังกัดธรรมยุติกนิกาย ตั้งอยู่เลขที่ 185 บ้านสะพรวน หมู่ที่ 4 ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ทั้งหมด 26 ไร่ โดยกุศลของคุณแม่บุญชื้น พร้อมครอบครัวได้น้อมถวายที่ดินให้กับพระเดชพระคุณ พระเทพวิมลยาน หรือหลวงพ่อถาวร จิตตถาวโร อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม เพื่อสร้างวัดในบวรพระพุทธศาสนา และในการครั้งนั้น พระเทพวิมลยานได้เมตตาส่งพระโกมลมานิโต ปัจจุบันคือเจ้าอธิการโกมลมานิโต เจ้าคณะตำบลมะค่า ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดป่าศรีถาวรวัฒนา ให้มาเป็นผู้ดูแลบุกเบิกพัฒนาวัด ร่วมกับคณะศรัทธาญาติโยมในครั้งนั้นนำมาซึ่งความเจริญงอกงามในสถานที่ ศาสนวัตถุ และเป็นวัดแห่งการปฏิบัติธรรม ตามแนวทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จนกระทั่งได้รับการประกาศจัดตั้งวัดในพระพุทธศาสนา จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2559 ต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2561 และได้ประกอบพิธีผูกพัทธสีมาในวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2566
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง พระราชทานวิสุงคามสีมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวิสุงคามสีมา ให้แก่วัดที่มีรายชื่อท้ายประกาศนี้ ตามเขตที่กำหนดไว้ในบัญชีนั้น และให้นายอำเภอท้องที่ปักเขตหมายให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ประกาศณวันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2561 ผู้รับสนองพระราชโองการพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่ 1 ประจำปี 2561 ลำดับที่ 35 วัดป่าศรีถาวรวัฒนา ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา กำหนดเขตกว้าง 20 เมตร ยาว 40 เมตร ประกาศราชกิจจานุเบกษา ฉบับประกาศและงานทั่วไป เล่มที่ 135 ตอนพิเศษ 128 ง วันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2561 สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย ยัตสุชยมังคะเลอมะ ปะทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง
ในการนี้ทางวัดป่าศรีถาวรวัฒนาได้จัดพิธีอุปสมบทหมู่ 10 รูปเพื่อน้อมถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โดยได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชวชิราลังการเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเจ้าอาวาสวัดวชิราลงกรณวรารามเป็นพระอุปัชฌายะ วัดป่าศรีถาวรวัฒนาเป็นวัดที่ยึดถือพระธรรมวินัยดั้งเดิมตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด โดยมีพื้นที่โอบล้อมด้วยต้นไม้ธรรมชาติที่สงบร่มรื่นเต็มพื้นที่กว่า 26 ไร่มีบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมถือศีลเจริญสติภาวนาทำสมาธิมุ่งเน้นพื้นฐานทั่วไปยึดถือหลักธรรมพระวินัยในการดำเนินชีวิตเพื่อเป็นผู้สละการครองเรือนและเป็นผู้ปฏิบัติเจริญสมาธิก่อให้เกิดปัญญาและความสงบนำมาซึ่งความรู้แจ้งขัดเกลาจิตใจได้อย่างมีความสุขแม้ถือครองเพศฆราวาส วัดป่าศรีถาวรวัฒนาจึงใคร่ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วไปร่วมปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อน้อมถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาได้ทุกวันหรือสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่วัดป่าศรีถาวรวัฒนาโทรศัพท์ 098 289 5000